นี่ อันนี้จะเป็นสวนใกล้ๆบ้านค่ะ อันนี้จะเป็นถนนค่ะ ตรงเส้นทางถนนก็จะมีต้นซากุระรอบๆค่ะ นี่ ไปค่ะทุกคน อันนี้ก็บ่มีสีชมพูเลยค่ะ ก็จะมีแต่สีขาว นี่เลย ฝนก็ตก เสียงนก มื้อนี้ฝนตกค่ะ บ่มีคนเลย <laughs> ฝนตกไม่มีคนมาเที่ยวเลย โอ้โอ้ ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> แม่นยัง จบยัง <laughs> ฝนตก ฝนตก ฝนตกจ้า ฝนตก <laughs> นี่ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ แล้วเราก็จะกลับนะคะ อันนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่น สนามเด็ก สำหรับเด็กเล่น ฝนตกเด็กน้อยก็มาเล่น โอ้ยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ นี่ ดอกไม้สวยๆ เลย ปะ เราเดินไปเดินไป จ่มอีหยัง จ่มหยัง <laughs> จ่มอะไรคะ จ่มอะไร อย่าจ่ม อย่าจ่ม อย่าจ่มค่ะ อย่าจ่ม พามาชมสวนซากุระสวยๆ จ้า ดูถนนค่ะ ดูถนน สวยงามตระการตาเลย เห็นไหม เห็นไหม ถนน